สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาย้อนไปฟังนะคะสำหรับประเด็นที่หลายๆคนสงสัยว่าเนี่ยจู่ๆทำไมคนที่ชื่อว่าเอจักรพัฒน์หรือว่าอาจารย์เอจักรพัฒน์เนี่ย ทำไมได้เข้ามาบริหารวงเสียงอีสานอยู่ๆคือโผล่มาจังซี่ ได้มาแสดงเจตจำนงอย่างบอได้มาเว้าทาบทามก่อนบอหรือจังใดนี่คือสัมภาษณ์จากปากของทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรค่ะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยทราบแล้วบ้าง แล้วก็ไม่ทราบบ้างนะคะ คือสาวเนยก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าเนี่ยการที่แบบพอรู้ คือหลายๆคนก็ทราบพร้อมๆกันว่าอยู่ดีๆก็ปึ้งมาเป็นผู้ สนับสนุนเป็นนายทุนให้กับวงเสียงอีสาน ปึ้งมาแบบนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปแล้ว แต่ยังไม่มีใครได้มาสนใจเรื่องที่ว่า อันดับแรกมันคือยังไง เรียบเรียงอันดับมาก่อนจะมาถึงเสียงอีสานในทุกวันนี้ แล้วจะพาไปดูว่าชาวเน็ตว่าอย่างไรในประเด็นนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังสำหรับเสียงของทางคุณแม่นกน้อยนะคะ
มาถามและก
ถึงประเด็นนี้นะคะ ทุกคนนะแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ขออภัยด้วยเสียงมันหลุด ฟังนะคะ
อดให้กำลังใจ
ครับ
ค่ะ ให้กำลังใจหลังจากนั้นแม่ก็ยังเดินสายอยู่ ค่ะ ก็ยังเดินสายอยู่ แต่สิ่งที่แม่ ได้คุยกับคุณเออีกรอบก็คือแม่ไปที่เทวาลัย ไปขอพร
ไปขอพร
ไปขอพรก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ท่านก็เป็น FC
ครับ
ตั้งแต่รุ่นเสียงอีสานรุ่นบุกเบิกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของท่านก็ ชอบเสียงอีสานรักเสียงอีสานท่านก็ถามแม่ว่า แม่จะทำต่อไหม
โอ้ถามว่าแบบนี้เลยฮะ
ค่ะแม่จะทำต่อ แม่ทำต่อแม่ต้องการทำแบบไหน แม่ก็ตอบว่า แม่ทำต่อไม่ได้ เพราะแม่สุดละสุดที่ไฟไหม้ละพ่อตายสามีตาย
บ้านไฟไหม้
บ้านไฟไหม้อีก แล้วก็ปัญหาทุกสิ่งอย่างมันประดังเข้ามา
ครับ
ถ้าแม่จะทำต่อ แม่ต้องการให้เสียงอีสานเป็นแบบไหน แม่ไม่ได้บอกว่าแม่จะทำต่อนะ ถ้าแม่จะทำต่อ ถ้ามีคนจะทำด้วย แม่ไม่อยากทำแม่ไม่ทำเสียงอีสานตามยถากรรม ต้องทำเสียงอีสานให้ฟูแล้วกลับมาเป็นเสียงอีสานยุคทองที่พ่อหลอดสร้างตำนานไว้ให้ได้นี่คือเจตนา
ครับ
ของแม่ที่แม่ ได้เอ่ยปากกับคุณเอ งั้น ผมจะช่วย เราจะช่วยพยุงเสียงอีสานให้กลับมาเป็นมรดกของคนอีสานและให้เฟื่องฟูกลับมาเป็นเสียงอีสานยุคทองนี่คือคุยกันและจบตรงนี้
ชัดเจนค่ะทุกคน ขออภัยที่ทำหน้าแบบนั้นคือ เลือดโตน สงสารคุณแม่นกน้อยจริงๆนะคะ คือฟังแล้วก็ จุกนะ ขอนอกเรื่องก่อนนิดนึงคือ รัก ฉันรักเสียงอีสานมากแต่ฉันไม่ทำแล้วเพราะว่าพอตั้งแต่จำได้ไหมที่ว่า ไฟไหม้อะทุกคนไฟไหม้ที่เก็บของโกดังเก็บของนะแล้วก็แบบตั้งแต่แล้วก็ ทางพ่อหลอดได้ ลาไปจากโลกนี้เนาะคุณแม่น้องๆคือไม่เอาแล้ว แล้วอาจารย์เออยู่ๆก็แบบเข้ามาถามไถ่แล้วอาจารย์เออะ อาจารย์เอเคยเป็นอาจารย์ใช่ไหมทำมีเทวาลัยคุณแม่นกน้อยก็ไปเทวาลัยของอาจารย์เอเพื่อที่จะไปกราบขอพรแล้วก็ได้ไปการคุยกันพอคุยกันคุณแม่อะแม่นกน้อยกับอาจารย์เอก็ได้คุยกันถึงเรื่องวงนี่แหละ ประมาณว่าเนี่ยแม่จะทำต่อไหมวงอะไรประมาณนี้แล้วคุณแม่บอกว่าไม่ทำแล้วแม่ไม่ทำถ้าทำแล้วทำตามยถากรรมมันทำได้แต่ไม่ทำ เพราะว่าด้วยคำที่ว่า ศักดิ์ศรีความเป็นเสียงอีสานนะเข้าใจบ่พี่น้องความเป็นเสียงอีสานมันต้องเป็นเสียงอีสานที่เฟื่องฟูเป็นเสียงอีสานยุคทองเป็นเสียงอีสานที่แบบสุดๆเพราะว่าตำนานของเขาคือ เป็นวงเดียวนะคะทุกคนเสียงอีสานเป็นวงเดียวที่ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่สนามหลวงร.9นะคะนี่คือวงเสียงอีสานวงเดียวคือตำนานเขามันเยอะจริงๆแล้ว อาจารย์นี้ก็ถามนั่นแหละถ้ามีคนมาช่วยล่ะ แม่จะทำไหม ถ้ามีคนมาแบบเหมือนเป็นการยื่นมือนั่นแหละ เป็นการยื่นมือซอย ถ้าผมช่วยนี่คุณแม่จะทำไหมคุณแม่ก็ตกลงกันตรงนั้นคือทำจนได้ออกมาเป็น เสียงอีสานบริหารงานโดยอาจารย์เอจักรพัฒน์ในปัจจุบันที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันซะเหลือเกินนะคะเพราะอาจารย์เอเนี่ยชอบหมอลำเสียงอีสานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ยุคที่ยังเฟื่องฟูอยู่ ก็อยากเข้ามาสานต่อด้วยความที่ว่าบางคนอ่ะชอบจริงๆ ถามว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่สิ่งที่อาจารย์เอเป็นอยู่เนี่ยเงินโอ้ใส่ไปหอด จากศาสตร์กับบ่มืดหรอกค่ะพี่น้องแต่เขาเลือกที่จะมาทำเพราะว่า เขารักเสียงอีสาน เหมือนเป็นบ้านตัวเองเขาเคยพูดอยู่ว่าแบบเสียงอีสานนี่ฮักอีหลีฮักเสียงอีสานแห้งแล้วคุณแม่น้องๆคือสงสารสาวในสงสารตรงที่ว่าคุณแม่น้องๆจะไม่เอาแล้วจะไม่ทำไม่ใช่ไม่เอาตั้งแต่ไฟไหม้แล้วคือ เบิร์ดแล้วอีหลี เบิร์ดแล้วคือไม่อยากสานเหนื่อยประมาณนี้และจะพามาดูคอมเมนต์นะคะใน โพสต์นี้เป็นของเนี่ยคนลูกทุ่งต้องขออนุญาตเสียงเมื่อกี้ด้วยนะคะ คือพอคนลูกทุ่งโพสต์ไปคนก็ให้ความสนใจเยอะ คอมเมนต์แรกเลยว่าเนี่ย นางเอเพิ่นอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นแล้วก็ให้เขาเป็นค่ะคนเรามันมีความฝันโอ้ทุกคนแล้วทำไมถ้าอาจารย์เออยากเป็นแล้วยังไงคือคอมเมนต์นี้นะคะก็มีทัวร์ไปลงนั่นแหละคนก็บอกว่าในงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาวงดนตรีวงหมอลำก็ต้องมีวงเลิกวงยุบวงเพราะคนเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนกาลเวลาเปลี่ยนแปลงยายนกจะดันเสียงอีสานให้ยืนหยัดเป็นมรดกของคนอีสานนั่นเพ้อเจ้อมากไป โอ้โห เห็นแต่แรกละ ปล่อยให้คนนั้นเข้ามายุ่งเสียงอีสานไม่รอดแน่ สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ มีทางเดียวที่เสียงอีสานจะรุ่งเหมือนอดีต คือมีทีมตลกชุดเดิมทั้งหมดไม่รวมคนที่เสียไปแล้วนะครับ ลูกแพรไหมไทย ปอยฝ้าย ยายจื้น พ่อแหลม แล้วก็มารวมกัน คนจะดูมากมายนะคะ รวมถึงจะเป็นยุคเก่าจริงๆ หลงไปเทวาลัยก็เป็นแบบนี้แหละ บนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรเป็นอมตะหรอก อมตะหรอกนะครับ คุณแม่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เสียงอีสานก็เหมือนกัน บางครั้งเราก็ต้องปล่อยให้เป็นตำนาน ตำนานที่ลูกหลานกล่าวถึงนะคะ คนก็พูดแบบนี้เนาะ ให้ยายเซาพักผ่อน คนก็ยังพูดคำเดิมนี่แหละค่ะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคนก็ยังพูดคำเดิมว่าพอเถอะ ตั้งแต่ไฟไหม้แล้วแบบพอเถอะค่ะ แต่เข้าใจไหมทุกคน คือคนมันฮักอะ แล้วคือแรงฉันยังไหว แต่แค่แรงซับฉันไม่ไหวน่ะ เข้าใจไหม แฮงฉันหลาย แต่ว่าเงินฉันบ่หลาย ก็เลยแบบท้อในตรงนี้ ตรงที่ว่าไม่มีตังค์นั่นแหละ พอมีคนยื่นมือก็อยากทำ แล้วอาจารย์เอว่าเนี่ยจะเข้ามาทำให้เสียงอีสานเนี่ยกลับมาเป็นเสียงอีสานยุคทอง ไม่อย่างน้อยก็โอเค เจตนาก็คือแค่นี้เลย อยากให้เสียงอีสานเนี่ยกลับมาเป็นยุคทอง แต่ต้องเข้าใจคอมเมนต์ เข้าใจนะคะ เข้าใจคอมเมนต์ FC บางรายนะคะ ที่บางกลุ่มที่บอกว่าเนี่ยควรจะปล่อยให้แบบมันตั้งอยู่ดับไปบ้าง ให้เป็นมรดกของคนอีสานเถอะ อันนี้ก็เห็นด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าสุดท้ายเนาะ อนาคตนะคะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ อนาคตจริงๆ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ก็ขอให้เป็นแบบมรดกทางวัฒนธรรมของคนอีสานไปเลย เพราะว่าเสียงอีสานยุคก่อนๆน่ะ มันดังเฟื่องฟูจริงๆ เพราะตลกค่ะทุกคน สาวเนยกะเบิ่งย้อนตลก สมัยแต่ก่อนมีแผ่นซีดีเต็มบ้านเลย มีแต่ตลกเสียงอีสาน นี่ก็ต้องเข้าใจ FC บางกลุ่มด้วย ที่เขาคอมเมนต์เขาอาจจะมีเจตนารมณ์ที่ดี แต่บางกลุ่มก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์เอทำได้ ก็เชื่อมั่นในอาจารย์เอนะคะ ก็ไม่ผิดนะคะ กลุ่มที่ให้หยุดก็ไม่ผิด กลุ่มที่เชื่อมั่นก็ไม่ผิด สุดท้ายเราดูอะไร เราก็ตัดสินอะไรแทนเขาไม่ได้อยู่ดี เพราะเราไม่ใช่ผู้บริหาร เราเป็นชาวเน็ตนะคะ ที่ให้ความคิดเห็นก็แล้วกันนะคะ เป็นการติเพื่อให้เขาเข้ามาอ่าน เข้ามารับรู้ แล้วก็เอาไปพัฒนาตนเองนั่นเองค่ะ อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้ ปัจจุบันนะคะ อาจารย์เอขอทำจุดตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า จะรุ่งเป็นปีทองหรือจะร่วงเป็นตำนานนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับประเด็นนี้ค่ะ